ที่ทางกองทัพภาคที่ 3 นะคะได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะและศักยภาพการปฏิบัติงาน พัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนค่ะ พลโทกิติพงษ์ แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เปิดกิจกรรมเสริมทักษะและศักยภาพการปฏิบัติงานการพัฒนาพื้นที่ เพื่อเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนระดับจังหวัด และการบูรณาการการทำงานร่วมกับจังหวัดพื้นที่ตอนในสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมีกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อได้รับทราบแนวทางการบริหารจัดการค่ะเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ตลอดจนการบูรณาการขับเคลื่อนงานในพื้นที่เป้าหมายอาทิพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดประกาศพื้นที่โครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่และพื้นที่เป้าหมายหมู่บ้านตำบลชายแดนของกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ถึงกระบวนการจัดทำแผนงานโครงการด้านความมั่นคงหรือแผนงานเสริมความมั่นคงเพื่อบรรจุในแผนพัฒนาจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ